พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Zenonia Chronobreak เกมมือถือแนว MMO กราฟิกสไตล์อนิเมะจาก Zenonia นั่นเองครับ โดยในเกมนี้เนี่ยเล่นค่อนข้างยากนิดนึงครับ อารมณ์จะประมาณแบบ hardcore นิดๆ คือของก็ไม่ค่อยแจกเน้นเรื่องของความอดทนและการ auto เป็นหลัก ส่วนที่ผมชอบในเกมนี้มี สอง อย่างครับ ก็คือนางเอกน่าจะใช่นะ ก็งานค่อนข้างดีเลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือตัวละครของเราเนี่ยสามารถที่จะใช้อาวุธอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเลือกอาชีพนะครับ ถ้าไม่ชอบนักเวทก็เปลี่ยนไปเล่นนักดาบอะไรแบบนี้ทำได้ครับ ก่อนเริ่มเกมนะครับผมอธิบายเรื่องของการ login ก่อนนิดนึงกันละกัน คือเกมเนี้ยมัน login ด้วย Google Play Apple อะไรก็ได้นะครับ สบายๆก็ login ไปก่อนจังหวะแรกครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าให้เรายืนยันตัวตนก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ยืนยันตัวตนเนี่ยเราจะดีลของกับเพื่อนไม่ได้ แล้วก็จะไม่สามารถวางขายของในตลาดกลางได้ครับ ซึ่งผมก็แนะนำว่าให้ลองยืนยันตัวตนดูก่อนเนาะ ก็คือต้องเลือกเป็นเบอร์ของประเทศเราก่อนใช่ป่ะ มันมีอยู่แล้วนะบวกหกหกอ่ะ แล้วก็ใส่เบอร์ของท่านผู้ชมเข้าไปได้เลยเนาะ เพื่อให้เขาส่ง เอส เอ็ม เอส มาหา พอได้ เอส เอ็ม เอส แล้วนะครับ ให้เอาตัวเลขมากรอกนะครับ ซึ่งอันนี้ผมลองแล้วนะครับ เบอร์ของผมที่เป็นเบอร์ไทยเนี่ยสามารถที่จะยืนยันตัวตนได้จริงครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ให้ดูด้านซ้ายล่างครับ มันจะเป็นโล่เขียวแบบนี้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราย้ายเครื่องเนี่ย มันอาจจะเป็นสีแดงอีก ก็ไม่เป็นไร ก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละครับ มันก็จะสามารถที่จะใช้ฟังก์ชันต่างๆในเกมเพิ่มเติมได้แล้วนะฮะ เอาล่ะ ทีนี้เราก็มาเลือกเซิร์ฟเวอร์กันนะครับ ซึ่งผมก็สุ่มมาเจอเซิร์ฟเวอร์ เอ่อ เซิร์ฟเวอร์นี้ เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับติ๊กตรงเนี้ยคือตัวละครเราอยู่เซิร์ฟไหนนะ ถ้าเกิดว่าติ๊กแล้วไม่เจอก็แสดงว่ายังไม่ได้สร้างตัวละครนั่นเองครับ ก็ลองไปหาเซิร์ฟเวอร์อยู่กันละกัน ให้เล็งตัวสีเขียวๆไว้แล้วจะปลอดภัย เมื่อเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้แล้วนะครับ ตัวเกมจะมีเนื้อเรื่องให้เราดูช่วงต้น ซึ่งเราก็สามารถบังคับได้แล้วก็โจมตีได้เล็กๆน้อยๆครับ คือเกมเขาจะเน้นให้เราดู ซี จี ช่วงแรกเป็นหลักเลยครับ หลังจากนั้นเขาก็จะให้เราสร้างตัวละครนะครับ ก็มี สี่ ตัวละครให้เลือกเป็น preset อยู่แล้วนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบกันแล้วกันเนาะมีชายสองหญิงสองนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องมาทำการแต่งหน้าทำผมกันอีกนะครับ และเกมนี้มีการปรับขนาดไซส์ตัวด้วยนะครับ ไซส์หัวไซส์นมอะไรเงี้ยก็ทำได้นะ ส่วนอาชีพนะครับเขาจะยังไม่ได้ให้เราเลือกตอนสร้างตัวละครนะ คือเราต้องสร้างเสร็จก่อนนะครับ แล้วพอเราทำ quest แรกเนี่ยเขาจะมีอาวุธให้เราเลือกทั้งหมด ห้า ชนิดด้วยกันนะครับ ก็จะมีดาบใหญ่ ดาบคู่ ธนู คทา แล้วก็ลูกแก้วครับ ซึ่งลูกแก้วเนี่ยมันเป็นของอาชีพนักเวทนะครับ ส่วนใครอยากเล่นสายสนับสนุนให้ไปเลือกคทานะครับ อันนี้บอกล่วงหน้าไว้เลยละกัน เดี๋ยวเล่นตาม quest ไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะมีหนังสือ skill ให้เราเลือกนะครับ ก็เลือกให้มันสัมพันธ์กับอาชีพที่เราเลือกเมื่อกี้ด้วยนะครับ ส่วนวิธีเล่นนะครับง่ายๆเลยท่านผู้ชมคลิกที่ quest ได้เลย ตัวละครเราก็จะเดินไปทำนู่นทำนั่นทำนี่ให้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการคุยการต่อสู้กับ monster อะไรเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่ามันอยู่ไกลมากก็ warp ได้นะ คือกดเข้าไปที่สัญลักษณ์ warp นั่นแหละอ่ามันตัวอาจจะเล็กนิดนึง เราคลิกเข้าไปได้ครับ แล้วก็กดตัวเนี้ย อันนี้คือค่าใช้จ่ายนะครับ ช่วงแรกก็จะฟรีนะ ช่วงหลังก็จะเสียเงิน ส่วนการต่อสู้ก็ไม่ได้มีอะไรเลยครับ ปุ่มกลิ้งหลบอะไรก็ไม่มีก็แค่ใช้ศาสตร์ skill กันไปรัวๆๆทีนี้ skill เนี่ยมันได้จากการเรียนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพาไปเรียนอีกทีกันละกัน แต่ว่าเราสามารถที่จะสั่งให้ตัวของ skill ของเราเนี่ยมันปล่อยอัตโนมัติได้ก็คือการสไลด์ลงมาด้านล่าง แค่นี้เลยสไลด์ด้านล่างนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีเส้นล้อมวงอยู่เงี้ยแสดงว่า skill เนี้ยใช้อัตโนมัติแล้ว รวมไปถึงพวก item ก็เหมือนกัน พวก item ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามาใส่ใน shortcut ตรงนี้ได้ และก็ให้มันใช้แบบอัตโนมัติได้ด้วยด้วยการสไลด์ลงมาด้านล่าง ของที่ควรใช้ก็ตามนี้เลยครับ คือจะเป็น item ที่แบบว่า buff โจมตีเร็ววิ่งเร็วนู่นนั่นนี่แล้วก็อาหารการกินต่างๆนะครับแล้วก็หลอด อี เอ็กซ์ พี อันนี้แล้วแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะไปฟาร์มหลังๆก็ได้อะไรเงี้ยนะครับแล้ววิธีการวาง shortcut ทำยังไงอ่ะดูด้านขวาบนนะครับมันจะมีกระเป๋าใช่ป่ะเสร็จแล้วเราก็เลือก item ที่เราต้องการได้เลยนะครับเราแค่คลิกมันก็จะสว่างขึ้นมาแล้วเราก็ไปคลิกแค่นี้เลยจบการวาง shortcut ง่ายๆเลยนะครับแค่นี้เลยนะฮะ ส่วน skill เนี่ยให้ท่านผู้ชมดูด้านขวาบนนะครับที่เป็นรูปหนังสือ skill อ่ะเออนั่นแหละคลิกเข้ามาเสร็จปั๊บเนี่ยก็คลิกที่ skill ที่ต้องการได้เลยแล้วกดตัวนี้อ่าแล้วเราก็เลือกบริเวณด้านขวาล่างแค่นี้เนี่ยแหละครับก็จะเป็นการติดตั้ง skill แล้วและ skill เกมเนี่ยมันแยกกันระหว่าง skill โจมตีกับ skill buff ด้วยนะพอดีผมเล่นพระใช่ป่ะเออ skill buff ก็จะเยอะหน่อยอะไรเงี้ยก็ดีเหมือนกันนะมันแยกมาให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็จะมี passive skill ด้วยอันนี้ไม่ต้องติดตั้งเนาะและสุดท้ายเป็น skill ultimate ครับพอดียังเล่นไม่ถึงอันนี้ต้องเล่นไปไกลๆก่อนก็จะเห็นว่าโอ้โหบาง skill ก็อลังการอลังการบาง skill ก็ดูบ้านๆยังไงก็ไม่รู้ ส่วนการต่อสู้กับบอสก็ค่อนข้างหลอนเลยครับคือถ้าเกิดว่าเราแข็งแกร่งไม่มากพอทำอะไรไม่ได้เลยนะครับก็คือท่านผู้ชมจะต้องไปทำ quest ป้ายทำ quest ย่อยอะไรเงี้ยจนกว่าจะไหวแล้วค่อยมาสู้นะครับเพราะว่าปุ่มหลบหลีกก็ไม่มีอ่ะมันวัดกันอย่างเดียวเลยยกเว้นท่านผู้ชมรู้พฤติกรรมของบอสอ่ะเราอาจจะเดินหลบหลีกได้บ้างอะไรบ้างนะครับแต่เนื่องจากว่ามันเป็นเกมเกาหลีเนาะบางทีเราอาจจะหลบไม่พ้นก็ได้เพราะว่า ping นั่นเองครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราตายนะครับให้ดูด้านซ้ายบนนะมันจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปกางเขนอยู่นะครับก็สามารถกู้คืนได้นะครับ อี เอ็กซ์ พี หายไป ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นป่ะแล้วถ้าเกิดไม่มีเพชรทำไงกดตัวนี้มันจะสลับกันได้ระหว่างเพชรกับเงินนะครับอ่านั่นแหละแล้วเราก็ติ๊กถูกให้เรียบร้อยแล้วกดตัวนี้ครับผมอ่าก็จะเห็นว่ายังมีฟรีอยู่นะยังมีฟรีอยู่ถ้าเกิดมันเก็บตังก็นั่นแหละครับพยายามอย่าตายกันแล้วกันเนาะ และถ้าเกิดเดินเจอ เอ็น พี ซี ที่มีเครื่องหมายตกใจบนหัวคุยเพื่อรับ quest กับเขาได้เลยนะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะยังรับไม่ได้นะคือมันจะมีเหมือนกับลูกกุญแจล็อกอยู่เนี่ยแหละก็คือยังรับไม่ได้เดี๋ยวค่อยแวะมาใหม่ หรือถ้าเกิดท่านผู้ชมหาไม่เจอเนี่ยเปิดตัวเมนูขึ้นมาก็ได้นะครับแล้วก็ไปที่รูปกระดาษตรงนี้ครับมันจะเป็นระบบ quest นั่นแหละอันแรกก็จะเป็น quest หลักเนาะอันที่สองเนี่ยเป็น quest เมื่อกี้แหละครับที่เรารับกันมาบางอันยังรับไม่ได้เพราะว่ามันอาจจะต้องผ่านด่านก่อนหน้าก่อนนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเนาะแล้วถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราไม่รู้อยู่ตรงไหนไม่เป็นไรนะเราแตะที่เครื่องหมายตกใจอ่ะแล้วดูด้านขวาล่างสามารถเดินไปหรือว่า warp ไปเลยก็ได้นะครับแล้วมันจะมีอีกอันนึงก็คือเป็น quest ป้ายครับอันนี้จะต้องกลับไปรับที่เมืองเดี๋ยวพาไปเลยกันแล้วกันวิธีการ warp กลับบ้านนะครับก็ให้เปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับแล้วก็หา item ที่มีหน้าตาแบบนี้ครับอันนี้คือ warp กลับไปที่บ้านได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีของเนี่ยก็ใช้วิธีการเดินไปหรือว่า warp โดยเสียเงินก็ได้ก็คลิกที่บริเวณ minimap ขึ้นมาด้านซ้ายบนอ่ะเอออันนี้มันจะเป็น map ที่เราอยู่ใช่ไหม ให้เราดูด้านซ้ายบนครับ มันสามารถย้อนกลับมาได้เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกเลยครับว่าเราจะกลับไปที่เมืองไหนครับ ถ้าเป็นเมืองเนี่ยจะมีรูปบ้านอยู่ที่หน้าชื่อนะครับ แล้วก็แตะเข้าไปได้ครับ เขาก็จะเปิดตัว map ของที่มันมีบ้านอยู่นั่นแหละ แล้วเราก็คลิกที่รูปบ้านได้เลย แล้วก็จะมีการเดินหรือว่า warp ลงไปโดยเสียเงินนั่นเองครับ เสร็จแล้วให้ดูด้านขวาล่างนะครับ มันจะมีพวกฟังก์ชันต่างๆของในเมืองอ่ะ ให้กดรูปนี้นะเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย อันเนี้ยคือจะเป็น quest ป้ายนั่นเองครับ กดเสร็จปั๊บตัวละครเราจะเดินไปหาป้ายให้เลยแล้วท่านผู้ชมก็เลือกได้เลยว่าจะรับอันไหนครับ มันมีระดับความ rare ด้วยนะ สีฟ้าก็คือดีหน่อยนะครับ สีเขียวก็รองลงมา สีขาวก็คือแย่หน่อย ถ้าสูงกว่านี้ก็จะเป็นพวกสีม่วง สีส้ม สีแดงอะไรแบบนั้นน่ะ ถ้าเกิดอยากจะรับก็คลิกที่ quest แล้วกดตัวนี้ อ่าวันหนึ่งมันจะรับได้ หก ครั้งนะครับ แต่ไม่มั่นใจนะว่าเดี๋ยวเลเวลสูงขึ้นแล้วมันจะรับได้มากกว่านี้หรือเปล่า แล้วถ้าเกิดว่าไม่พอใจตรงนี้สามารถ refresh ได้ตัวนี้ อ่า มันก็จะสุ่ม quest ใหม่มาให้นะครับ ก็เลือกรับแต่ quest ที่มันมีระดับความ rare สูงๆกันละกันอ๋อแล้วก็ดูด้านขวาล่างด้วยนะครับ มันจะมีรายชื่อไอเทมที่มีโอกาสได้จากการจบภารกิจ ย้ำว่ามีโอกาสได้นะครับ เพราะว่ามันจะสุ่มอีกทีครับว่าจะได้อะไรหนึ่งในห้าอันนี้รับ quest เสร็จแล้วมาดูด้านขวาครับ อื้อหือ quest อื้อซ่าเลยครับ ก็เล่นกันได้ทั้งวี่ทั้งวันเลยเนาะ เอาล่ะทีนี้นะครับไหนๆเราก็กลับมาที่บ้านแล้วนะครับ เราจะไปดูฟังก์ชันเสริมอื่นๆที่ติดไว้เช่น หนังสือ skill เราซื้อที่ไหนอ่ะไปดูด้านขวาล่าง มันจะมีรูปหนังสือ แต่ตรงนี้ได้เลยครับ เขาก็จะเดินไปหา เอ็น พี ซี ให้แล้วก็ซื้อได้เลยนะครับ ก็ดูรายชื่อของคลาสด้วยนะ ว่าเป็นคลาสที่เราเล่นหรือเปล่านะครับ ก็ซื้อมาได้เลยเนาะพอเราซื้อเสร็จแล้วเนี่ยเปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับ อยู่ด้านขวาบนนะครับ แล้วก็ให้คลิกสองครั้งเนาะ พอดีอันนี้ผมเรียนไปแล้วไง คือผมเรียนก่อนที่จะได้ skill มา หนังสือ skill บางอันเนี่ยเราได้มาจาก quest ด้วยนะ ก็เดี๋ยวค่อยเอาไปขายทีหลังกันละกัน ส่วนร้านขายของเนี่ยอยู่ด้านขวาล่างตรงนี้นะ นี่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 คืออันเนี้ยมันมีทั้งการขายของแล้วก็การซื้อยานั่นเองครับ ถ้าจะขายก็เนี่ยคลิกด้านขวา รายการไอเทมจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วกดตัวเนี้ยเพื่อทำการขายได้เลยส่วนการซื้อจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ เช่นยงยาอะไรเงี้ย ใบ warp นะครับ ยา buff ใช่ไหมอ่า พวกอาหงอาหารนะครับ กระสุนวิญญาณ ซื้อที่นี่ได้หมดเลยนะครับ อ่า ก็เวลาจะซื้อก็ทำเหมือนกับไอเทมนั่นแหละ เราคลิกเสร็จปั๊บเลือกจำนวน แล้วกดตัวนี้ แล้วกดตัวนี้ก็จะเป็นการซื้อและ อีกร้านหนึ่งนะครับ จะเป็นการซื้อพวกอุปกรณ์เครื่องป้องกันอาวุธต่างๆนั่นเอง เผื่อเบื่อพระและอยากไปเล่นนักเวทอะไรเงี้ย อ่ะก็ซื้อที่นี่เลยก็ได้ครับ เครื่องป้องกันอะไรพวกนี้ก็มีนะ ส่วนที่เป็นรูปถุงเงินด้านขวาล่างอันนี้คือจะเป็นคลังเก็บของของเรานั่นเองครับ คือเนื่องจากว่าเกมนี้เนี่ยมันมีน้ำหนักด้วยถูกไหมล่ะ อ่านั่นแหละ ถ้าเกิดว่าของจะเต็มน้ำหนักจะเกินอะไรเงี้ยครับ ก็มาฝากไว้ที่นี่ได้เลยครับผม หรือจริงๆเราจะเอาไปขายก็ได้เนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ครับ ส่วนวิธีการเพิ่มความเก่งให้ตัวละครนะครับ ก็แน่นอนเมื่อเราได้อุปกรณ์ใหม่มาก็ทำการสวมใส่ด้วยนะครับ ช่วงแรกก็มีแค่ของขาวกับของเขียวเท่านั้นแหละ ถ้าเป็นสีฟ้านี่ได้ยากมาก หรือว่าเราต้องไปคราฟกันมาเองด้วยซ้ำอะไรอย่างนั้นนะเนาะ เวลาจะใส่คือแตะสองครั้งแค่นี้เลย ก็จะเป็นการใส่แล้วนะครับ จบง่ายๆแค่นี้แหละนะครับส่วนการอัปเกรดนะครับ ก็คลิกที่อุปกรณ์ขึ้นมาก่อนนะครับ โดยต้องคลิกค้างไว้นะ มันถึงจะเปิดรายละเอียดของอุปกรณ์ขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดอยากจะตีบวกกดตัวนี้นี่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 มันจะเปิดหน้าต่างตีบวกขึ้นมา โดยท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องมีคัมภีร์ก่อน หน้าตาประมาณนี้แหละ แต่ว่าอันเนี้ยมันสำหรับตีบวกเครื่องป้องกันไง เพราะนั้นผมก็ตีบวกอะไรไม่ได้และอาจจะต้องเปลี่ยนไอเทมครับ ก็คือคลิกตรงนี้ แล้วก็เลือกว่าจะตีบวกอะไรนะครับ แล้วก็มาทำการคลิกที่ตัวของคัมภีร์นั่นเองครับ แล้วเราเลือกได้ด้วยนะ ว่าจะให้ตีถึงเท่าไหร่นะครับ สีแดงคือมีโอกาสแหกนะครับ อันนี้ต้องระวังไว้นิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะตีขึ้นบวกสามก็คลิกที่บวกสามก็ได้ บวกสี่ก็คลิกที่บวกสี่เท่านี้เองนะครับ ง่ายๆ และเกมเนี้ยมันมีคำสั่งตีบวกแบบหลายๆอันพร้อมกันด้วยก็คือกดตัวนี้ เนี่ยแล้วเราก็เลือกได้เลยว่าเราจะตีบวกอะไรบ้างนะครับ แล้วเราก็เลือกว่าจะตีบวกถึงเท่าไหร่ แล้วเราต้องใส่ของเข้าไปด้วยถูกว่าที่มันเป็น item สำหรับการตีบวกอ่ะ เออ แล้วมันก็จะมีการคำนวณว่าถ้าเกิดจะตีบวกหมดนี่นะ ให้ขึ้นบวกห้าเนี่ยจะต้องใช้คัมภีร์ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด อันนั่นเองครับ ถ้าเกิดมีของก็กดตัวนี้ไปเลยก็ได้ครับ ส่วนอันต่อมาคือ costume ครับ อันนี้คือระบบการแปลงร่างนั่นเองนะครับ โดยจะเอา status ของ costume นั้นเนี่ยมาใส่เลย เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ต้องดูนิดนึงอะว่า costume ที่เรามีเนี่ย status มันสัมพันธ์กับตัวละครเราหรือเปล่า เออเกมนี้มันมีเรื่องการอัพ status ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปิดให้ดู คำถามต่อมาคือ costume หาได้จากที่ไหนครับ ก็คือได้จากการทำ quest นั่นแหละ แล้วก็ได้จากการเปิดกาชาปองด้วย ให้ดูด้านขวาบนครับที่เป็นรูปร้านค้านะครับ แล้วก็คลิกอันนี้ นี่แหละครับ สามารถใช้เพชรนะครับ ก็เปิดได้เลย จะเติมเงินก็ได้หรือว่าเอาของไปขายเอาเพชรมาก่อนก็ได้ แล้วก็อีกอันนึงเลยคือใช้เงินในเกมซื้อนั่นเองนะครับ วันหนึ่งซื้อได้แค่วันละใบเองอะซึ่งผมซื้อไปแล้วสองอัน เดี๋ยวซื้อนี้แล้วกัน มาใช้เงินในเกมครับผมสายฟรีก็ได้แค่นี้ครับ อืม ดูซิใครเอ่ย แอนิเมชันการเปิดกระชับปองนี่งานดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห ชุดดำมาเลยครับ ดู stat ก่อนครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าดีไม่ดีเดี๋ยวค่อยไปดู แล้วก็อีกอันหนึงจะเป็น fairy ครับ fairy กับ costume นี่เหมือนกันเลยนะ fairy คือตัวที่บินตามเรานั่นแหละครับ ลองดูหน่อยซิได้ใครเอ่ยโอ้โห frame rate กระชากเลยครับ ตกใจนึกว่าได้น้องคนเมื่อกี้ น้องคนเมื่อกี้ได้ฟรีอยู่แล้วตามเนื้อเรื่อง อืม ซ้ำสินะเนี่ย ส่วน fairy นะครับก็จะอยู่ข้างๆของ costume เลยครับ ก็อย่างที่บอกว่ามันเหมือนกันเลยนะ ก็คือท่านผู้ชมเลือกก่อนอ่าแล้วก็กดตัวเนี้ยนะครับ มันก็จะเป็นการติดตั้งไม่ว่าจะเป็น fairy หรือว่า costume แต่ก็ต้องดู status นิดนึงไงอ่าว่ามันบวกเยอะบวกน้อยอะไรเงี้ยคือยิ่งสีระดับความแรงสูงๆเนี่ยมันยิ่งบวกเยอะแล้วก็อลังการมากเห็นไหมครับเออนะแต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ครับ บุญไม่ค่อยมีด้วยครับช่วงนี้
제가 어떻 게 당 신을 잊 을 수 있 겠 어요?
โอเค แล้วพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมมีเยอะๆแล้วนะครับมันเอามาผสมได้นะตรงเนี้ยคือต้องมีซ้ำก่อนนะ แล้วเอาตัวซ้ำเนี่ยมาผสมกัน มีโอกาสที่จะได้ rank ที่มันสูงขึ้น ใช้คำว่ามีโอกาสนะครับ มีโอกาส แล้วก็มันจะมีอีกอันหนึ่งคือสารานุกรม ถ้าเกิดว่าสะสมครบตามที่กำหนดจะได้รับ status โบนัสเพิ่มเติมครับ ส่วน status ของตัวละครเรานะครับ อยู่ด้านซ้ายบนนะครับ ที่เป็นเลเวลของเรานั่นเองครับ ตั้งแต่เลเวล ยี่สิบ ขึ้นมาเราสามารถอัพ status ได้ สี่ อย่างด้วยกันนะครับ อันนี้แนะนำนะ ถ้าเป็นพวกสายระยะประชิด พวกกายภาพอัพ strength ครับ เพราะว่ามันจะบวกหมดเลยทั้งการโจมตีอัตรา cri อะไรเงี้ยที่เป็นโจมตีระยะประชิดนะ ส่วน Dex ก็คือพวกนักธนูนั่นแหละครับ บวกหมดเลยโจมตีแรงอัตรา cri อะไรอย่างงี้ Int ก็คือพวกนักเวทนั่นเองนะครับ ก็จะเหมือนกันครับ บวกความแรงนะครับ แล้วก็บวกอัตรา cri อะไรอย่างนี้ ส่วน Con คือความถึกแล้วก็ Max เอช พี นั่นเองนะครับ เมื่อเราอัพเสร็จเรียบร้อยกดตัวนี้ อ่าก็จะเป็นการ confirm ครับ ซึ่งมันสามารถ reset ได้ด้วยนะ แต่ว่าต้องมีไอเทมหน้าตาประมาณแบบนี้ก่อนนะครับ ซึ่งมันมีบอกเลยนะหาได้ยังไงก็คือคลิกเข้าไปได้เลยครับ มันก็จะเปิดบอกเลยว่าเติมเงินสิจ้า ส่วนนั้นต่อมาที่เป็นรูปสมุดตรงนี้นะครับ คือการบันทึกไอเทมลงเข้าไปในสารานุกรมนั่นเองครับ ก็จะมีบันทึกแบบโดยที่ยังไม่ตีบวก แล้วก็อันนี้คือตีบวกใช่ไหมเออนั่นแหละเมื่อเราบันทึกครบตามที่กำหนดนะครับ จะรับ status โบนัสเพิ่มเติมด้วย ข้อสังเกตนะครับคือไอเทมที่เรายัดลงไปในสมุดแล้วอ่ะมันจะเป็นรูปสมุดสีจางๆแบบนี้เห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดเรายังไม่ยัดอ่ะมันจะเป็นสีขาวนะครับ ตัวนั้นต่อมาคือระบบ quest เนาะอันนี้ก็ข้ามละกันพูดไปแล้วครับอันต่อมาครับอันนี้คือจะเป็นพวกรางวัลแบบเออ achievement รางวัลลอง ส่วนนั้นต่อมาอันนี้เป็น quest เนาะพูดไปแล้วนะครับแล้วก็มีอีกอันหนึ่งอันนี้จะเป็นพวก achievement ต่างๆครับทำอะไรผ่านก็มารับรางวัลได้กดตัวนี้เลยก็ได้นะมันจะรับทั้งหมดเลยครับ อันต่อมาที่เป็นรูปไขควงกับค้อนนะครับอันนี้คือการ craft ของนั่นเองครับคือแนะนำช่วงแรกนะครับพยายามหาไอเทมที่เอาไว้ craft ของสีน้ำเงินก่อนนะครับอย่างเช่นผมอยากได้อันนี้ก็แล้วกันอ่ะมันจะมีบอกรายชื่อไอเทมเลยว่าได้จากที่ไหนบ้างกดตัวนี้ได้นะครับเขาจะมีบอกว่ามันได้มาจากยังไงบ้างเช่นจะไปซื้อหรือว่าได้มาจากการ craft อีกทีหนึ่งเพราะว่าของสีน้ำเงินเนี่ยจะเริ่มใช้แร่ระดับสูงซึ่งแร่ระดับสูงก็ได้มาจากการเอาแร่ที่มันระดับต่ำกว่ามาหลอมนั่นเองครับก็คือจะต้องหาทรัพยากรจำนวนมากเลยนะกว่าจะได้ของสีน้ำเงินเนี่ยเล่นนานหลายวันเหมือนกัน ส่วนนั้นต่อมาเป็นการเทรดนะครับซึ่งการเทรดเนี่ยคือถ้าเกิด ไอ ดี เราไม่ได้ทำการลงทะเบียนไว้อะครับมันจะไม่ให้เทรดครับก็คือที่ผมบอกตอนต้นคลิปจำได้ป่ะที่มันถามเบอร์โทรศัพท์อะนั่นแหละเออถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ลงทะเบียนไว้เขาจะไม่ให้ขายครับแต่ซื้อได้นะซื้อซื้อได้แต่ตอนขายอะไม่ยอมให้ขายโหเสียดายจัง ส่วนนั้นต่อมาเป็นสารานุกรม monster นะครับยิ่งเราจัดการ monster เยอะๆเนี่ยเราจะได้ข้อมูลของพวกมันมาเอามาลงทะเบียนได้นะกดตรงเนี้ยเออมันจะเป็นการลงทะเบียนทั้งหมดที่เรามีเลยนะครับส่วนอันนี้ก็คือบางทีเราได้รับพวก ดี เอ็น เอ ของพวกสัตว์ประหลาดพวกนี้มาแต่มันยังไม่ได้ระบุสายพันธุ์ไงเราก็คือมากดตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็จะทำการสุ่มหรือว่าหลอมออกมาเป็นไอ้พวกนี้นี่แหละแล้วเราก็ค่อยมากดลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งก็ได้อ๋อแล้วก็ด้านบนเนี่ยมันจะมีอีกเมนูหนึ่งครับก็คือจะเป็นเหมือนกับเอาศิลามาฝังไว้แล้วเราก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยซึ่งศิลาเนี่ยผมได้จาก quest นะได้มาสองอันแล้วแล้วมันจะมาในรูปแบบกล่องอ่ะเออถ้าเกิดเจอกล่องว่างๆลองเปิดดูนะบางทีแบบมีของมีอะไรดีๆอยู่ในนี้ด้วยส่วนอันต่อมาตรงนี้จะเป็น quest แจกของครับก็คือถ้าเกิดท่านผู้ชมทำตามภารกิจครบเนี่ยจะได้รับตามนี้เลยอันนี้คือเป็น costume ใช่ป่ะอันนี้ก็ fairy นี่ก็ costume นี่ก็ fairy ซึ่งมันได้ฟรีพวกนี้แต่ว่าต้องผ่านเงื่อนไขไงอย่างเช่นตอนนี้ผมทำเจ้านี้ได้แล้วต้องเลเวลยี่สิบก่อนนะมันถึงจะปลดล็อกตรงเนี้ยทำครบตามที่เขาบอกก็จะได้รับ costume อันนี้ไปเลยได้รับสีเขียวแล้วสาม quest นี้ให้ทำอะไรนะครับอันนี้ผมแปล Google Translate มานะไม่รู้ถูกเปล่าอันนี้คือฆ่า monster ตัวอะไรก็ได้ร้อยตัวนะครับอันนี้คือให้เราได้รับไอเทมจากการต่อสู้หรือทำ quest อ่ะสามชิ้นนะครับส่วนนี้คือเขาบอกให้ไปซื้อน้ำยาห้าสิบขวดเดี๋ยวผมไปซื้อปุ๊บผมก็ได้แล้วเนี่ย quest นี้ผ่านง่ายๆแล้วที่เลเวลยี่สิบ ทีนี้พอผมทำครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันได้ฉายามาด้วยนะ เมื่อกี้อาจจะลืมข้ามไปอันหนึ่งใช่ป่ะ ข้างๆกันนี่คือฉายานะ เออ ก็แล้วแต่นะครับ มันไม่จำเป็นต้องติดก็ได้ คือขอแค่มีฉายาผ่านภารกิจต่างๆเนี่ย มันก็จะได้อัพ status โบนัสเพิ่มอยู่แล้ว โดยไม่ต้องโชว์เนาะ แล้วก็ของที่เราได้มา costume เขียวเนี่ย มันจะมาในรูปแบบการ์ดนะครับ ต้องมาเปิดใช้ก่อนนะ อ่ามาลองดูเลยครับ สีเขียวนะครับ อันนี้ skip เลยแล้วกันเนาะ เนื่องจากเราเคยเห็นแล้ว โอ้ ได้ใครก็ไม่รู้ ไหนขอดู status หน่อยสิ อืม ก็ดีกว่า costume ที่ผมมีทั้งหมด เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่ามันสีเขียวไง ที่เหลือมันเป็นสีขาวมันเลยไม่ค่อยดีอ่ะ ทีนี้มาดูอันอื่นกันบ้างดีกว่าครับ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยเดานะ เนื่องจากว่าต้องเวลยี่สิบห้าก่อน แล้วผมก็ไม่สามารถที่จะผ่านบอสต่อไปได้แล้ว เวลมันจะขึ้นช้านะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็น dungeon นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นบอสโลกนั่นเองมาตามช่วงเวลาครับ และก็เลเวลยี่สิบห้าขึ้นไปก็ลองไปบวกดูแล้วกันนะครับ ซึ่งมันคือบอสตัวเมื่อกี้เลยนี่หว่าที่เราไปสู้อ่ะ แต่นี่คือเป็นบอสโลกนะ มันจะเถื่อนกว่าในเนื้อเรื่องมากส่วนนั้นต่อมาจะเป็นระบบกิลนะครับ ก็ไปหากิลอยู่กันให้เรียบร้อยนะครับ หรือจะสร้างเองก็ได้นะครับ อันนี้ ซึ่งกิลเนี่ยมันจะมี dungeon guild ให้เราลงด้วยนะครับ ก็วันหนึ่งลงได้สองครั้ง ก็หากิลอยู่หน่อยกันแล้วกันครับ เพราะว่ากิลเนี่ยมันจะมีส่วนที่มันเป็นสิ่งก่อสร้างที่จะเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครเราด้วยอ่ะ แต่นี่เราสร้างเองไม่ได้นะ ต้องให้พวกหัวหน้าเขาสร้าง พูดถึงกิลแล้วใช่ไหมครับ เพื่อนมันจะอยู่ตรงนี้นะเยื้องๆกันนะครับท่านผู้ชมน่าจะเห็นแล้วว่าเกมเนี่ยมันก็สามารถที่จะ add เพื่อนกันได้ผ่านทางระบบตรงนี้เลยนะครับ ก็พิมพ์ชื่ออะไรกันไป add กันไป ส่วนคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยเราสามารถคลิกที่เขาได้นะครับ แต่มันไม่มีการ add เพื่อนนะ มีแต่ชวนเข้าปาร์ตี้นะครับ ซึ่งท่านผู้ชมต้องสร้างตี้ก่อนดูด้านซ้ายล่างนี่นี่นี่ อ่า ตัวเนี้ยแล้วกดตรงนี้ได้เลย มันก็จะเป็นการสร้างปาร์ตี้เห็นไหมครับ ตี้หนึ่งก็คือมีสี่คนเนาะ จะออกก็คือกดตัวนี้เท่านั้นเอง นั่นแหละพอเรามีตี้แล้วถึงจะชวนเขาเข้ามาในปาร์ตี้ได้ และมันมีการกระซิบหรือว่า message ส่วนตัวหากันด้วยเนาะ และอันนี้ถ้าดูไม่ผิดคือ พี วี พี นะท้าสู้ ส่วนอีกอันนึงนะครับคือการดีลของนั่นเองครับ ซึ่งอันนี้น่าเสียดายมาก ต้องเป็น ไอ ดี ที่ผ่านการยืนยันตัวตนแล้วเท่านั้นมันถึงจะอนุญาตให้ดีลของกันได้ครับเออแล้วก็ไอเกมเนี้ยมัน พี เค กันได้ด้วยนะในหลาย ๆ แผนที่นะครับ มันจะมีบอกที่แผนที่เลยมันจะขึ้นคำว่า พี เค เลยคือสามารถที่จะเปิดหัวแดงตีกันได้ครับ แล้วก็สามารถไปเช็ครายชื่อคนที่เราฆ่าหรือว่าคนที่ฆ่าเราได้ด้วยที่เมนู พี เค เลยครับเผื่อเราจะตามไปล้างแค้นอะไรเงี้ยเนาะส่วนอื่นๆก็ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญแล้วนะครับก็จะเป็นพวกอะไรปลีกย่อยและเช่น Battle Pass Quest Quest อะไรพวกเนี้ยไปดูกันเอาเองกันแล้วกันนะครับส่วนสุดท้ายที่จะพูดถึงเนี่ยก็ขอพูดถึงตรงนี้แล้วกันคือการ setting นั่นเองครับเอาที่สำคัญสำคัญและผมอ่านออกนะครับคือตรงนี้เป็นอาณาเขตของการปล่อยบอทนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีตัวของกราฟิกอ่านี่นี่คือกราฟิกนะด้านขวาคือสูงที่สุดด้านซ้ายคือต่ำที่สุดนะครับแล้วมันก็จะมีแยกย่อยให้ด้วยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับก็ลองดูกันละกันนะครับถ้าเกิดว่าไม่อยากคิดมากก็คือบรรทัดแรกสุดนี่แหละมันจะจัดให้อย่างเหมาะสมนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นการแจ้งเตือนผ่านทางโทรศัพท์เฉยๆไม่มีอะไรเนาะและอันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของ ไอ ดี นั่นเองครับซึ่งคิดว่าทุกคนน่าจะล็อกอินกันเข้ามาเล่นอยู่แล้วตั้งแต่แรกอะเนาะไม่น่ามีปัญหาอะไรตรงนี้ ส่วนคนที่เล่นใน พี ซี นะครับ จะต้องเปิดตัวเกมผ่านเว็บไซต์เขาเท่านั้นนะครับ ก็คือเข้าไปที่เว็บนี่แหละ แล้วก็ทำการล็อกอินก่อนก็ได้นะครับ ซึ่งมันสามารถล็อกอินด้วย Google Play ได้นะครับ หลังจากนั้นก็กดด้านขวาบนตรงนี้เลยครับ เขาจะให้เราไปติดตั้งตัว Crossplay ก่อนนะครับ ซึ่งมันจะเป็นเหมือนกับแอปที่เอาไว้ทำการดาวน์โหลดข้อมูลของเกมอีกทีอ่ะ นั่นแหละครับ ไปติดตั้งให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เหมือนโปรแกรมทั่วไปเลยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมาก พอเราติดตั้งแล้วก็ทำแบบนี้อีกรอบหนึ่ง แล้วคราวนี้มากดคำว่า Open Crossplay Updater ซึ่งหน้าตาโปรแกรมมันก็จะเป็นแบบนี้เลย แค่นี้แหละนะครับ แล้วเราก็กด Start Game ได้เลยครับ